สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราอยู่ที่สนามเด็กเล่นของนิวซีแลนด์นะครับ ผมชื่อ Kuma และพ่อชื่อว่าพ่อตู
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นนิทานเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องหมาป่ากันครับ
โอ้โห
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจกับช่อง Kuma VL ด้วยนะครับ
ตกลงใครเป็นหมาป่าใครเป็นคุณยายเนี่ย ฉันเป็นคุณยายแล้วกันนะ
โอเค เดี๋ยวฉันจะเป็นหมาป่า
เมื่อเด็กน้อยหมวกแดงต้องไปส่งของให้คุณย่า เรื่องราวความสนุกก็บังเกิดขึ้น
ลูกต้องเอาของอันนี้ไปส่งให้ ย่าของลูกนะ
ย่าอยู่ที่ไหนล่ะคุณแม่
อ๋อ จะอยู่ในที่ สวนสนุกอ่ะ ย่ากำลังจะเล่นของอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวหนูจะรีบเอาไปส่งให้คุณย่านะครับ
โอเค ระวังด้วยนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
อาจจะมีอะไรอุบัติเหตุ
ทำไมอ่ะในนั้นมีอะไรเหรอคุณแม
อ๋อ
่
มันจะมีหมาป่านะ
โอ้โหหมา
ก็คือบางทีตอนคนไม่อยู่และเหลือแค่ ลูกคนเดียว ลูกอาจจะโดนหมาป่าหลอกก็ได้นะ
อ๋อหมาป่านี่หน้าเหมือนคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ หมาป่าจะเป็นหน้าเหมือน น่าจะ
ไหน
ระวังด้วย
ไหนทำหน้าเหมือนหมาป่าหน่อยสิ
ไอ แบบนี้แล้ว สวัสดีเจ้าหนูน้อย
อะไรเหรอ
ไปไหนเหรอ
ฉันจะเอาของเนี่ยไปให้คุณยาย
จริงเหรอ
จริงสิ
มันอยู่ทางไหนเหรอ
คุณยายฉันน่ะอยู่ไปไม่ไกลไปจากตรงนี้แหละ อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
โอเค ฉันไปแล้วนะ
โอเค ขอบคุณมากนะ
หลังจากหมาป่าได้รู้ทางไปบ้านของคุณยาย มันจึงเร่งเดินทางไปเพื่อจับกุมคุณยายไว้ และวางแผนปลอมตัวเป็นคุณยายแทน
เหมือนหนูน้อยคนนั้น <laughs> คุณยาย หาหนูมาแล้วค่ะ
โอ้ยหลาน หลานหลานเอาอะไรมาให้คุณยายเหรอ
อ๋อ หนูเอา โต๊ะผมหนูเอาขนมหวานมาให้ค่ะ
อ๋อเหรอ ขึ้นมาสิ
โอเค นายถูกหลอกแล้วคุณยาย
โอ้ยไหนไม่ใช่หลานฉันเนี่ย
นายต้องถูก เอาไปซ่อน
หลังจากคุณยายโดนจับไว้ เจ้าหมาป่าก็ได้ปลอมเป็นคุณยาย และรอคอยหนูน้อยหมวกแดง จนเด็กน้อยมาถึง
นี่ไงที่คุณแม่บอกว่าบ้านของคุณยาย ก๊อกก๊อกก๊อกคุณยาย ฉันเอาของมาส่ง คุณแม่ฝากของมาให้คุณยาย
หลานรักมาได้เลย เปิดประตูไว้แล้ว
เสียงคุณยายแปลกๆไปนะ
คุณยายไอเฉยๆ
โอเค เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปหาคุณยายแล้วนะ
ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากเกิดความผิดพลาด คุณพ่อกดอัดวิดีโอผิดครับ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ
คุณครับที่ดูนะครับ ชอบกันไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครั
บ๊ายบาย เดี๋ยว EP 2 จะทำอะไรให้ดู
บ